ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Review Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณไว้ใจได้สำหรับข้อมูลเชิงลึกและรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของ Ford Explorer สองพันยี่สิบหก SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามอง ด้วยการออกแบบใหม่หมดจดเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังและความหรูหราที่เหนือระดับ Ford Explorer รุ่นนี้พร้อมจะตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยทุกรูปแบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Ford Explorer สองพันยี่สิบหก ที่ดูทรงพลังและทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้แสงสว่างคมชัดเพิ่มความหรูหราและโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและมีมิติยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าแบบสปอร์ตและกันชนดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น ส่วนไฟท้ายเลดทรงใหม่และล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความสง่างามได้อย่างลงตัว ด้านสมรรถนะ Ford Explorer สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost Turbo ให้กำลังประมาณ สามร้อย แรงม้าพร้อมประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม สำหรับสายแรงยังมีรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo วี หก ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อย แรงม้า ในรุ่น เอส ที มอบอัตราเร่งที่เร้าใจและตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Ford เตรียมเพิ่มรุ่นไฮบริดเพื่อให้สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV สมรรถนะสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารของ Explorer สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความกว้างขวางและความหรูหรา ภายในรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด ที่นั่งพร้อมวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้แบบนุ่มพิเศษตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดมันและไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์หน้าจอ Infotainment Sync ห้า ขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วแบบตั้งตรงรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัวและหน้าจอคนขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับข้อมูลได้ตามต้องการ ในด้านความสะดวกสบาย Ford Explorer สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟังก์ชันครบครัน เช่นที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุดระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang Olufsen ที่ให้เสียงคมชัดสมจริงเบาะหน้าแบบปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น หลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่และระบบปรับอากาศแบบ tri-zone ที่แยกอุณหภูมิได้ สาม โซน เพื่อความสบายสูงสุดของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านความปลอดภัย Ford Explorer สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นผู้นำด้วยเทคโนโลยี Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ที่รวมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะไว้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert พร้อมเทคโนโลยี Blue Cruise ที่ช่วยให้ขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงได้อย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย ในการขับขี่จริง Ford Explorer สองพันยี่สิบหก มอบความสมดุลระหว่างพละกำลังและการควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนใหม่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะสามารถปรับตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Normal Sport Town Hall Eco และ Off-Road เพื่อปรับให้เหมาะกับทุกสภาพการใช้งาน ความสามารถในการลากจูงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย ปอนด์ ซึ่งเพียงพอสำหรับลากเรือหรือรถบ้านได้อย่างสบาย ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Ford Explorer สองพันยี่สิบหก ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันด้วยเทคโนโลยี EcoBoost และการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้การสิ้นเปลืองน้ำมันลดลงและให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่คาดว่าจะให้ระยะทางต่อถังได้มากกว่าเดิม เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่า ด้านพื้นที่ภายใน Explorer รุ่นใหม่นี้ยังคงเน้นความอเนกประสงค์ เบาะแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างกว้างขวาง เหมาะสำหรับเดินทางไกลหรือขนของชิ้นใหญ่ เบาะไฟฟ้าพับได้เพียงกดปุ่มเดียวและมีฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีเพิ่มความสะดวกเมื่อต้องถือของ โดยสรุปแล้ว Ford Explorer สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่รวมทุกความต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะทรงพลังและระบบความปลอดภัยระดับแนวหน้า เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวนักเดินทางและผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ทุกวัน Ford ได้ยกระดับมาตรฐานของ Explorer ให้เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ดีที่สุดในตลาดปัจจุบันอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งความหรูหราสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย Ford Explorer สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามรถคันนี้พร้อมมอบทั้งความมั่นใจและความสุขในทุกเส้นทางที่คุณขับขี่ ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ Ford Explorer สองพันยี่สิบหก กับเราที่ TheReviewGarage อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้แชร์ให้เพื่อนๆของคุณและกดติดตามช่อง The Review Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่อยู่กับเราแล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถคันต่อไปครับ